ระหว่างทางด้านของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับพบกับทางด้านของโรงเรียนสวนป่าเขาชะอ่างนะครับ
ส่วน ทีมสวนป่าเขาชะอางครับมาในชุดเสื้อสีชมพู กางเกงสีชมพูและถุงเท้าสีแดง
สวนป่าเขาชะอ่างก็มาในเสื้อสีชมพูครับมีคลิปดำนะครับ
เราทำการแข่งขันครึ่งละ 40 นาทีครับ พักระหว่างครึ่งไม่เกิน 15 นาที
ส่วนทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาก็เสื้อ
หากแข่งขันหมดครบเวลา 80 นาที
แดงขาวนะครับ หมายเลข11ธันวิสิตตามันหมายเลข12ปุญญพัฒน์ทองใสหมายเลข20วรภพสร้อยทองหมายเลข22ครับกวินบุญเรืองและหมายเลข26ครับธีรเดชแสนภูวาครับและหมายเลข25ครับณัฐวัฒน์หนอสิงหาครับ นี่ครับภาพจับมาหมายเลข11ครับทางด้านของธนวิสิตตามันครับ มีชื่อติดในส่วนของธง ทีมชาตินะครับ รุ่นอายุไม่เกิน17ปี ครับเกมเริ่มครับ เก็บได้ครับทางด้านของทรงชัยอ้าวแล้วแยงมาแต่ว่าจะสวนกลับไปติดนิดนึงครับ ยกออกมาทางฝั่งขวาครับ ได้แล้ว เปลี่ยนออกด้านซ้ายเก็บลงได้ครับทางด้านเดชาธรหยอดข้ามกลับไปขวาใหม่ตรงนี้จับลงได้แล้วได้กดด้วยขวาแล้ว ยังติดเซฟครับ โอ้โห เปิดโค้งมาเสาสองโมงเข้าไปแล้วยังไงไม่ได้ครับโดนเคลียร์ออกมาปุญญพัฒน์ ครับจ่ายทะลุตรงกลางมาแล้วแทงออกขวาสปีดเติมขึ้นมาแล้วข้างในมีรอแล้วโยกอีกทีหนึ่ง ได้ยิงเองลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ บอล แย่งกันกลางอากาศอยู่แล้ว เป็นอัสสัมชัญศรีราชาได้มาให้ออกมาทางซ้ายที่ธันวิสิทธิ์ตามันธันวิสิทธิ์แต่เข้าไปในกรอบเขตโทษธันวิสิทธิ์อีกทีหนึ่งแล้วยิงลูกนี้แล้ว 1-0 เลยครับทางด้านของธันวิสิทธิ์ตามันครับ โอ้แล้วดูครับโทรศัพท์เลยครับแหม นี่โทรหาใครครับโทรติดทีมชาติเรียกเหรอครับ
ผู้ที่ทำประตูให้กับ ทีมโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
โอ้ 1-0ครับทางด้านอัสสัมชัญศรีราชาครับเจาะอยู่นานครับ ดูภาพช้าครับ นี่ครับให้มาทวิสิทธิ์ครับ แต่จังหวะแรกนี้ได้เปรียบแล้วเข้าไปในกรอบเขตโทษยิงหูลอดขาทางด้านสุภชัยโคชวงศ์ครับ ดูอีกทีครับ โอ้โหจังหวะนี้ มุมมันเหลือน้อยแล้วหูยิงเล็งยิงลอดขาเข้าไปเลยครับแล้วเป็น 1-0 ที่ อัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำสวนป่าเขาชะอางแล้วครับ ให้ขึ้นมาติดครับตรงนี้ธนชนโมทอง ต่อบอลมา แล้ว วน กลับมาตรงนี้ไม่ได้แล้วครับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาดัก แล้วเป็นฟรีคิกครับ เปิดเข้ามาแล้วลูกนี้มงแล้วตีเสมอนะครับทางด้านของสวนป่าเขาชะอางครับ1-1ครับ โอ้จากจังหวะลูกฟรีคิกแล้วเปิดเข้ามาได้แม่นแล้วครับ
ตีเสมอครับให้กับทีมโรงเรียนสวนป่าเขาชะอางครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข15
โอ้โห
25ครับขออภัยครับ
ดูภาพช้าครับ เปิดลูกเตะมุมเข้ามาแล้ว ได้มงครับทางด้านของณัฐวัฒน์ หนอสิงหาครับดูกันอีกทีครับ นี่ครับหยอดมาจังหวะแรกมงสกัดมาแล้วมาเข้าทางตรงนั้นไม่มีตัวประกบเลยครับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาครับตรงนั้น แล้วกลายเป็นประตูตีเดิมพันของคู่นี้คือชนะขึ้นถ้วยกอนะครับ เคลียร์ออกมาก่อน แล้วมงหนุนเข้าไปใหม่แล้วจังหวะนี้ได้ซัดแล้ว เป็นประตูขึ้นนำครับของทางด้านสวนป่าเขาชะอางครับ โอ้ได้ประตูครับ
ที่ทำประตูที่ 2 ให้กับทีมโรงเรียนสวนป่าเขาชะอางครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข10
จากทางด้านทรงชัยงามฉลาดครับ โอ้โหดูภาพช้าครับจังหวะมงเข้ามาหนุนตรงนี้ครับแล้วเป็นทรงชัยได้ซัดบอลกระดอนพื้นแล้วผ่านมือของปราชวิทย์ไปครับ ดูกันอีกทีครับนี่ครับมงหนุนเข้ามาครับ โอ้โหแล้วพลิกนำแล้วครับ ทางด้านของสวนป่าเขาชะอางครับ ได้ก่อนแล้วครับ กวินเลือกยิงไกลเลยครับแต่ว่าตรงนี้ติดบล็อก แล้วเป็นบอลของสวนป่าเขาชะอางครับความมั่นใจมาแล้วครับ ทรงชัยหยอดข้ามาแล้วหลุดเดี่ยวแบบนี้ประตูที่3ครับทางด้านของสวนป่าเขาชะอางครับ โอ้โหลูกนี้
ผู้ที่ทำประตูที่3ครับ
3-1ครับ
ให้กับทีมโรงเรียนสวนป่าเขาชะอาง
ดูภาพช้าครับวางข้ามมาแล้วบอลถึงภูดลจิตสูงเนินครับ
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 14 ครับ
แล้วหลุดเดี่ยวเลยครับ ดูอีกทีครับเนี่ยหลุดมาแทงทะลุมาแบบนี้โอ้โหมาจากด้านหลังแล้ว ยิงเข้าไปไม่เหลือครับ3-1ครับ มา บอลของอัสสัมชัญศรีราชา โยกหนีแล้วได้ฟรีคิกครับจังหวะนี้แล้วผู้ตัดสินวิ่งมา พร้อมกับใบเหลืองแล้วครับแบบนี้ เปิดเข้ามาแล้วลูกนี้ยิงแล้วไล่มาครับเอาละครับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาครับ ได้ประตูตามมาครับเป็น2-3ครับจากปฏิภาณสร้อยสุวรรณครับ
ทีมโรงเรียน
ดูภาพช้าครับ
อัสสัมชัญศรีราชาครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 7ครับ
จากฟรีคิกครับเอาคืนจากฟรีคิกบ้างครับแล้วโอ้โหรับมากระชอกและเข้าทางพอดีครับ ดูภาพช้าอีกทีครับ นี่ครับเปิดมาบอลโอ้โหรับไม่อยู่ครับกระดอนพื้นแล้ว ทางด้านธนวัฒน์แขท่ายครับ โดนตัวเขาแล้วก็มาเข้าทางพอดีครับจับแล้ว จับไปเองครับแล้วเอามาได้ครับทางด้านของธันวิสิทธิ์ให้เข้ามาด้านในแตะหนีแล้วเปิดหักกลับเข้ามาแล้ว เข้าชาร์จไม่โดน บอลแย่งกันอยู่ครับแล้ว โอ้โหลูกนี้ ผู้ตัดสินวิ่งเข้ามาแล้ว โอ้นี่ครับ ยังไงครับ ยังไงครับตอนนี้ต้องเรียกมาก่อนแล้วครับ แต่คนที่เจ็บเนี่ยเป็นทางด้านของธันวิสิตตามมาเลยครับ ผู้ตัดสิน ไปปรึกษาผู้ช่วยครับอ้าวแล้วครับแล้วยังไงครับ เรียกแล้วครับ โอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ใบแดงครับ ดูภาพช้าครับ โอ้จังหวะตรงนี้ครับ โอ้โหช้ากว่าแล้วเตะเข้าไปเต็มๆเลยครับ โอ้โหทางด้านของภูริลุนาบุตรครับ ทันวิสิทธิ์แล้วปั่นเองลูกนี้แล้วโอ้โหข้ามคาน ปองคุณหยอดขึ้นมาด้านหน้าครับเกี่ยวลงเล่นได้ครับ เดชาธรยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ตรงตัวครับของผู้รักษาประตู ธนวัฒน์ เปิดยาวขึ้นมาเลยครับ บอลตกพื้นมาแล้วอ้าวแล้วสกัดไม่ดีตรงนี้ โอกาสโอ้โหแล้วทำไม่ได้ครับ มาที่ปองคุณยิงไกลอ้าวแล้วบอลมาเข้าทางแล้วยังไงหน้ากรอบได้ไหมยิงฉลับแล้วขวาได้ครับทางซ้าย คืน โอ้แล้วเจาะไม่ได้ครับต้องย้อนกลับหลังมา เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษตรงนี้แล้ว วิ่งมาแล้วโอ้โหลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ จังหวะเติมมาจากด้านข้างของวุฒิกุลครับ ทางด้านซ้ายได้ไหมไม่ได้ต้องย้อน มาที่ปุญญพัฒน์ โอ้โหเรา ข้างในรอกันแน่นอน ปองคุณลองสันลูกนี้แล้วต้องปัดเลยครับทางด้านของธนวัฒน์แขธาตุ ยังหาช่องอยู่ครับ เปิดเข้ามาแล้วลูกนี้ก็รับเข้ามือเลยครับทางด้านของธนวัฒน์แขธาตุ เตะทิ้งยาวขึ้นมาเอาแล้วครับแล้วไวกว่าตรงนี้จับในกรอบพิโรธยังสกัดทิ้งได้ครับโอ้โห เปิดเข้ามาบอลตรงนี้ตกมาแล้วยังไงคุกกิ่งหน้าประตูแล้วได้ยิงไหมเอ้าแล้วล้มลงไปในกรอบพิโรธแล้วโอ้โหเคลียร์จิ้มออกมาได้ครับ วน หนีไม่ได้ครับ ลากหนีมาเองจ่ายตามช่องมาแล้วให้ตรงนี้โดนดักได้แล้วสวนกลับแล้วครับทางด้านสวนป่าเขาชะอางแล้วหลุดเดี่ยวมาสปีดแบบนี้วิ่งมายังสไลด์ดักได้ครับ โอ้ทางด้านของ รัฐศาสตร์กดหอมแล้ว จบเกมครับทางด้านของสวนป่าเขาชะอางครับพลิกแซงกลับมาเอาชนะ อัสสัมชัญศรีราชาครับ โอ้โห
นักกีฬาครับนักกีฬาครับสตาฟครับขออนุญาตครับ ไม่ต้องห่วงครับพวกผมมีฝ่ายการแข่งขันครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
จบเกมไปแบบสุดมันเลยครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้เองครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับไม่เป็นไรครับ
สุดท้ายครับเป็นทางด้านของสวนป่าเขาชะอางครับที่ครึ่งแรกเนี่ยตามหลังอยู่
โอเค
1-0 ครับ ในครึ่งหลังผ่านมาไม่ถึง10นาทียิงทีเดียว3ลูกครับ ก่อนที่อัสสัมชัญศรีราชาครับจะได้ประตูตีตื้นขึ้นมาเป็น
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับนะ ฟุตบอลประเพณีซึ่งกันและกันนะครับ
2-3แต่ก็ไม่ทันครับ
เกมจบคือจบนะครับทุกอย่างนะครับ
แล้วจบเกมครับอัสสัมชัญศรีราชาครับจอดแค่รอบ8 ทีมสุดท้ายครับส่งให้
ทำผิดกันต้องขอโทษกันนะครับนะประมาณนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ โอเคครับใจเย็นครับใจเย็นครับทั้งสองทีมครับใจเย็นครับ
สวนป่าเขาชะอางครับ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศพร้อมขึ้นสู่ถ้วยกอในปีหน้าครับ
ไม่ต้องห่วงครับ ควบคุมของตัวเองครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวที่เหลือฝ่ายการแข่งขันจัดการให้เองครับไม่ต้องกลัวครับ
โอ้โหจบเกมไปครับ
เดี๋ยวผมเขียนรายงานเพิ่มเติมให้ครับไม่ต้องห่วงครับ
แบบสุดมันเลยครับแล้วนี่ครับ
ดูแลลูกทีมของตัวเองให้เรียบร้อยครับ
โอ้ดีใจสุดๆเลยครับ ทางด้านของธนวัฒน์แขธาตุครับช่วยทีมไว้ได้ด้วยครับ
ควบคุมกันครับ ขอบคุณครับ